ไปกันเรียบร้อยสวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาพิติกก่อนเลยค่ะวันนี้มาถึงแล้วจากที่รอคอยกันมาลุ้นทุกวันจนถึงวินาทีนี้ก็ยังลุ้นอยู่นะคะลุ้นให้น้องๆนะคะได้เป็นที่ถูกใจทุกคนไม่ว่าในเรื่องของซีรีส์แล้วก็น้องๆเองนะคะวันนี้ก็ลุ้นจนถึงแบบวันนี้ที่จะต้องออกอากาศจริงๆแล้วก็รู้สึกตื่นเต้น ตื่นเต้นของผลง,งานตัวเองแล้วก็ตื่นเต้นแทนน้องๆที่เขาจะกล้ากล้าเป็นศิลปินเต็มตัววันนี้ในเต็มรูปแบบของเขาสองคนที่เขาก็รอคอยวันนี้ด้วยเช่นกันเราเองก็รอคอยเช่นกันที่จะได้ออกอากาศซีรีส์เรื่องนี้เพราะว่าเราเต็มที่กับการทำจริงๆแล้วก็รอลุ้นมาตลอดว่าเมื่อไหร่ทุกคนได้ดูเนี่ยหวังว่าจะชอบและก็คิดว่าทุกคนต้องชอบแน่ๆค่ะกว่าหนึ่งปีที่กว่าจะแบบมาเป็นถึงวันนี้ค่ะ เป็นยังไงบ้างครับพติ๊กก็ตั้งแต่ก้าวแรกก็เพิ่งจะครบ1ปีไปในการตั้งแต่ออดิชั่นแคสติง้งแต่ว่าการทำงานของเราจริงๆเนี่ยใช้เวลาประมาณแค่2เดือนแต่ว่าของน้องๆนะคะแต่สำหรับของพิติกเนี่ยก็การเตรียมงานมาทั้งหมดจนถึงเดินทางณนะวันนี้รวมโปรโมทต่างๆก็1ปีก็ค่อนข้างที่จะมีดีเทลเยอะมากในการที่จะทำซีรีส์หนึ่งเรื่องที่อยากจะเราก็คิดว่าเราจะทำยังไงให้ทุกคนรู้สึกว่า ชื่นชอบซีรีส์ของเราดีนะจะทำยังไงดีนะแล้วซีรีส์จะเป็นรูปแบบไหนดีน้องๆจะวางตัวแบบไหนดีการทำงานจะเป็นแบบไหนทุกอย่างมันถูกการคิดค้นทุกๆอย่างกว่าจะถึงวันนี้มันผ่านมันผ่านทุกอย่างผ่านขบวนการต่างๆถามว่าเหนื่อยไหมก็เหนื่อยแต่วันนี้ติ๊กต้องการอยากจะเห็นแบบสิ่งที่ติ๊กได้ทำงานทุกอย่างด้วยความเหนื่อยยส่งต่อความสุขที่ติ๊กได้ทำทุกอย่างในซีรีส์เรื่องนี้ได้ถูก ถูกให้ทุกคนได้ชื่นชมกับผลงานที่ตั้งใจค่ะียกได้ว่าอันนี้ก็เป็นแบบว่าซีรีส์เกิร์ลครั้งแรกของติกด้วยค่ะก็อันนี้ถือว่าเป็นเกิร์ลเป็นซีรีส์ครั้งแรกที่ได้กระโดดเข้ามาทำคือก่อนหน้านี้อาจจะเห็นในรูปแบบของบทบาทอื่นๆไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรายการท่องเที่ยวที่เป็นรูปแบบของตัวเองมากๆ รวมถึงงานของละครที่เคยทํามาแล้วก็ในเรื่องของภาพยนตร์ที่เคยได้ทํามาซึ่งไม่รู้ว่าใครเคยทำให้ร้เปล่าก็ทำทำทำ,ทำหนังมา3-4เรื่องนะคะแล้วก็ได้ทําละครมาแล้วแล้วก็ได้หยุดไประหว่างที่หยุดก็คือแบบรู้สึกว่าเออตัวเองเอนจอยกับโมเมนต์นั้นแต่ว่าด้วยทีมงานที่มีความเอเนจีล้นหลามบอกว่าทําเธอคาบอสทำเธอคา,าพิติกเราอยากจะกลับมาเป็นรูปแบบของการทํา เต็มตัวก็เลยกระโดดมาทำซีรีส์ก็คือเป็น GL เรื่องแรกของเราค่ะะคะเป็นไปน,ปนคะกับจินนี่เจนาดเราได้มาสมใจทุกอย่างคะหลังจากที่แบบดูทั้งหมดเรียบร้อยแล้วเหมือนขอลูกมาเลยนะเหมือนขอ, <laughs> ขอเหมือนขอพระเจ้ามา <laughs> ก็ขอขอ,ขอทุกอย่างขอให้ทุกอย่างแบบว่าตรงปกตรงตามที่คนเขียนนิยายเขาได้วางเอาไว้ว่าต้องการบุค,คลิกภาพแบบไหนต้องการให้น้องออกมาคาแรคเตอร์แบบไหนอยากได้ตัวละครที่มาสมในบทบาทซีรีส์แบบไหนก็ เราก็ได้แบบตั้งเจตนาขอก็คือได้เหมือนได้ลูกมาสองคนนะคะก็ได้ตรงปกได้สองแสบมาได้ตรงปกมากๆคนหนึ่งก็เป็นคาแรคเตอร์ที่ตรงไทยกับเป็นรูปแบบของคุณหมอซึ่งด้วยตัวจินนี่เองเขาก็จะมีรูปแบบลักษณะต่างๆท่าทางหรือแบบรูปลักษณ์ของเขาก็มีความเชื่อว่าเอ้ยเขาเป็นหมอได้ซึ่งจริงๆแล้วเขาก็มีความเก่งในตัวเองด้วยนะคะเดี๋ยว ส่วนรายละเอียดของชีวิตเขาเดี๋ยวให้เขารายงานส่วนคนนี้ก็ตรงปกค่ะเพราะว่าในนิยายนะคะคุณมีนามก็ได้เขียนไว้ค่ะว่าอ๋อเป็นต้องเป็นแบบนี้เป็นนางนางเอกที่เป็นนางร้ายที่แบบร้ายสุดขั้วมีความสูงยาวเขาดีหน้าตาเป็นประมาณอย่างนี้ซึ่งแบบอ๋ะเจ้านี้ก็ตรงปกอีกน้องเจนน่าก็ตรงปกอีกก็ถือว่าเป็นคู่ที่พระเจ้าให้เรามาแล้วกันทําให้ซีรีส์เรื่องนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบทีเดียวค่ะ,ะมาถึงจินนี่กับเจนน่าบ้างค่ะเป็นไงบ้าง วันนี้ผลงานของเราจะออกสู่สายตาทุกคนแล้วค่ะก็ตื่นเต้นมากๆก็หนูกับน้องอะ่ะก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆค่ะเพราะว่าพวกเราก็ทํางานกันมาหนักมากๆเลยค่ะสําหรับโปรเจกต์นี้เนาะเราก็ทํากันมาตั้งแต่ต้นปีแล้วก็ช่วงกลางปีที่รอออนนะคะพวกเราก็ยังทําแบบกิจกรรมสําหรับเตรียมโปรโมตต่างๆซึ่งพวกเราก็รอกันมานานมากแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่แบบในที่สุดมันก็ถึงวันนี้สักทีค่ะใจน้าละคะ ดีใจคะ่ะดีใจอยู่แล้วเพราะว่าตั้งแต่วันแรกจนวันนี้เราก็ไม่ได้มาด้วยความคือจะไม่ได้มีความหวังเอาอย่างนี้แบบดีกว่าแบบไม่ได้มีหวังที่ใหญ่เพราะว่าเดี๋ยวกลัวจะเสียใจอะไรเงี้ยแต่อยู่ดีๆก็ใช้ชีวิตมันเรื่อยทำทุกวันให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ยค่ะก็ทําตามโปรเซสมาอยู่ๆตอนนี้มันก็เป็นหนึ่งปีแบบถ้าเกิดนับจากวันแคสอะนะคะจนถึงวันนี้นี่คือ1ปีแล้วตอนนี้ผลงานที่จะทํามาทั้งหมดก็กําลังจะ ปล่อยให้ดูคนดูรวมถึงตัวเจงด้วยเจ๊ก็เจ๊ถ่ายเนาะเจ๊ก็ไม่ได้ดู playback อะไรแบบเยอะเพราะว่าด้วยเวลาเราต่างๆอะไรเงี้ยแต่นี้คืออันนี้คือเป็นช่วงเวลาที่เจ๊ก็ได้ดูผลงานเต็งเหมือนกันค่ะว่ามันจะออกมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะอืมแล้ววันนี้ก็คือแบบก่อนอันนี้ก็มีได้ทำ benefit กับแฟนๆเป็นยังไงบ้างแบบครั้งแรกเจอแฟนๆแบบใกล้ชิดอะไรเงี้ยเออจริงก็คือเจ๊ก็ไม่รู้เนาะคือครั้งแรกของทุกอย่างเนาะเจ๊ก็ถามว่าพี่คะ อันนี้เราทําอะไรกันนะคะแต่มาถึงว่าเกิดมาไม่เคยรู้ว่าเป็นเนฟิตคืออะไรเขาทําอะไรถ่ายรูปสองตอนหนึ่งอะไรต่างๆนานาอะไรเงี้ยหนูก็ไม่รู้หนูก็เลยถามเขาอะไรเงี้ยแต่ก็คิดว่าเป็นสิ่งที่แปลกใหม่ในชีวิตดีค่ะก็แฮปปี้เพราะว่าทุกคนก็ดูแบบมามาดูเราด้วยความแบบเฮ้ยเจนน่าแล้วเขาก็ทุกคนให้กําลังใจหมดเลยทุกคนก็แบบโอเปิดมาคนแรกน้ําตาหนองเลยแบบน้ําตาคอเลยเขาบอกว่าแบบ เออเดี่ยจะแบบอยู่ซัพพอร์ตตลอดไปเลยนะมาหาครั้งแรกอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นความรักรูปแบบใหม่แบบเป็นความรู้สึกดีๆอะค่ะรูปแบบใหม่เพราะว่าจะเกิดมาที่ไม่มีแฟนคลับไม่เคยมีอะไรอย่างเงี้ยนะก็มีแต่เพื่อนมีผีปาหน้าอาอะไรเงี้ยพี่ก็พอไปตั้งป้าก็แบบอันนี้คือแบบความรู้สึกดีๆในรูปแบบใหม่อะค่ะใช่สําหรับตัวจริงจะก็แฮปปี้ที่เออเกิดมามันก็มีแฟนคลับ้วย <c oughs> พี่จินนี่เป็นยังไงาาคะก,ก็เหมือนน้องเจเลยค่ะก็คือจินนี่ดีใจมากๆที่แบบก็มีคนมาหาแล้วก็สปอร์ตพวกเราเยอะขนาดนี้แล้วก็สิ่งสิ่งหนึ่งที่จินนี่ประทับใจมากๆในช่วงเวลาเมื่อกี้ที่ได้พูดคุยกับแฟนคลับก็คือเหมือนแฟนคลับหลายๆคนนะคะเขาก็ นำแฟนของพวกเขามาดูด้วยซึ่งแบบว่าเป็นแบบว่าเป็น GL เหมือนกันซึ่งหนูก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งให้กับคอมมูนิตี้นี้ค่ะทำให้แบบว่า GL อ่ะมันเติบโตไปได้มากขึ้นแล้วหนูก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นโมเมนต์ที่มันน่ารักดีนะแบบว่ามีการแบบว่าเอาคู่ของตัวเองมานั่งดูซีรีส์ของเรา<ม>ก็รู้สึกว่าเออเราดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในความรักของเขาค่ะแล้วก็สาหรับใครที่ยังไม่มีก็ไม่เป็นไรก็มาร่วมเดิน <laughs> ทางไปด้วยกันกับพี่เลมกับแพทนะคะ <laughs> ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะเพราะว่ามันก็ เป็นความฝันของหนูแล้วก็น้องมาโดยตลอดนะคะก็ พวกเราก็พยายามกันเยอะมาก,มาก,มากจริงๆแล้วสุดท้ายมันก็ถึง,ง,ถ,งถึงวันนี้แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ติ๊กแล้วก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนควมกับพี่นกทีมงานทุกคนค่ะที่ทําให้สุดท้ายแล้วอ่ะพวกหนูอ่ะได้มายืนอยู่ตรงนี้และหนูก็รู้สึกว่าภูมิใจมากๆค่ะกับผลงานชิ้นแรกของหนูวันนี้เป็นแบบพอเราเข้ามาแบบทุกที่มีจัดหน้าเราเต็มไปหมดเลยนะตื่นเต้นนะเวลาเดินเข้ามาอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้กําลังแบบจะฉายในโลงแบบในจอภาพยนตร์แล้วอะไรเงี้ย สุดเต้นไหมดดดสุดเต้นคือจริงๆแล้วน้องๆทุกคนเนี่ยจะไม่เคยได้เห็นภาพเขาเลยนอกจากวันที่แบบอ่ะยิงเทเลอร์ยิงทีเซอร์ยิงไพลอดหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะได้โมเหตุโมเมนต์ภาพที่เราได้ออกก่อนอเขาจะไม่ได้เห็นเลยแม้กระทั่งภาพในกองถ่ายเบื้องหลังเนี่ยน้องจะถูกไม่ได้เห็นเพราะเรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะเก็บโมเมนต์เขาแบบเมื่อเวลาเขาเห็นผลงานของเขาแล้วรู้สึกว่า ที่ฉันเล่นไหเหรอแบบซีนนี้เหรอคือแบบเราอยากจะแบบเห็นรีแอคเขาว่าจริงๆรแล้วซีนที่แบบบางทียากยากลำบากสําหรับเขาอะแล้ววันนี้เขามาเห็นอะเขาจะรู้สึกโมเมนต์นั้นยังไงเพราะฉะนั้นถ้าเขาได้เห็นก่อนมีคขารู้สึกว่าอ๋อแล้วไงมันก็เห็นแล้วแต่เราอยากจะรู้สึกว่าเขาได้มีอารมณ์ร่วมกับทุกคนและทุก e ีพีที่เขาจะถ่ายทอดเนี่ยเขาจะไม่มีโอกาสได้เห็นเขาก็จะได้เห็นพร้อมกับคนดูทั่วประเทศเช่นกันเพราะว่าเรามีก็รู้สึกว่า เราอยากจะเห็นโมเมนต์ว่าเขาได้เห็นผลงานเขาจริงๆแล้วอ่ะเขาจะเป็นยังไงเขาอยากจะปรับปรุงอยากพัฒนาไหมอยากจะทํายังไงต่อไปไหมรู้สึกว่าเราอยากเก็บโมเมนต์ดีๆแล้วแล้วรู้สึกว่าเออเขาเขาได้มีเอนจอยเมนต์ตรงนั้นด้วยเขาก็เลยยังไม่ได้เห็นเหมือนกันค่ะก็มีหลายเสียงชื่นชม,มาเกี่ยวกับภาพเสียงอะไรอย่างเงี้ย<ฆ>รวมทั้งแบบว่าเพลงประกอบซีรีส์ที่ปล่อยออกมาก็เป็นแบบว่าใช้บ o กี้ไรออนอะไรเงี้ยอยากให้พี่ติก๊กแบอบกว่าช่วยกรลันตีเน่อยว่าแบบ หลังจากนี้จะได้ร่วมเดินทางและได้ร่วบได้รับความสุขเต็มที่จากพิทรักแน่นอนก็จริงๆแล้วพิทรักเนี่ยทุกคนจะต้องบอกว่าใช้คําว่าแล้วชีเสิร์ฟชีเสิร์ฟดิกก็พยายามจะเสิร์ฟทุกอย่างนะคะให้ค่อนข้างจะเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบทุกอย่างไม่ว่าในเรื่องของการถ่ายทําที่เราก็ใช้ทีมที่มีศักยภาพนะคะเลือกสารที่แบบว่า คนที่มาร่วมงานแต่ละคนเนี่ยได้งานที่ค่อนข้างตรงปกกับเราแล้วก็ตรงใจกับเราแล้วก็แม้กระทั่งเรื่องเพลงเพลงก็มีความรู้สึกว่าการที่เราจะใช้เพลงเพียงแค่ไม่กี่เพลงแล้ววนซ้ำเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยบางโมเมนต์ของในซีรีส์ของแต่ละอีพีอ่ะมันมีโมเมนต์ที่เราสึกว่าเราอยากจะถ่ายทอดอยากจะขยี้เพราะว่า แต่ละอีพีมันจะถูกแบ่งด้วยจังหวะของชีวิตที่มันแตกต่างกันไปเพราะฉะนั้นเนี่ยโมเมนต์ของเพลงอะ่ะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทําให้สุขว่าเราได้ได้เก็ตใจทุกอย่างไม่ว่าน้องแสดงออกมายังไงเพลงอันนั้นก็จะคล้อยตามบุคลิกและก็บริบทของน้องแต่ละซีนแต่ละอีพีไปด้วยเพื่อให้สุกว่าการดูซีรีส์ของเราได้อัรลดครบและนักร้องที่เราเลือกเนี่ยเราก็เลือกมาตาม ตามบทเพลงที่เราสึกว่าคนนี้น่าจะเป็นคนที่ถ่ายทอดอารมณ์ของเพลงได้เข้ากันได้มากที่สุดก็เริ่มต้นจากสตาด้วยคุณโบกี้ไลออนนะคะจึงขอบคุณมากๆที่แบบว่ามาเป็นส่วนหนึ่งที่สร้างพลังเสียงเขาเรียกว่าหูทิพใช่ไหมหรืออะไรนะที่หูเครืบทองหูเครือบทองหูเครืองทองเรียกไม่ถูกขอโทษหูเครือบทองอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่ามีตาทิพ์มีตาทิพโอ บางทีก็ตามไปด้วยไม่ทันนะผู้ที่พูดดีก็สับใหม่ก็ได้มาถ่ายทอดให้รู้สึกว่าเฮ้ยได้ฟังแล้วรู้สึกแบบมันคือพลังอันยิ่งใหญ่ของบทเพลงพิษลักที่ตามคอนเซปต์ของเราเลยรู้สึกแบบมันเราอินตามตามเนื้อเพลงตามเสียงร้องขอบคุณแบบคนแต่งเพลงแบบน้ําตาที่แบบ มารูปมร่วยกันแบบว่ามาตั้งแต่ต้นมาฟังมาบีบมาทุกอย่างว่าเราต้องการคอนเซปต์อะไรแล้วทําให้เราสึกว่าเราได้เพลงเพลงนั้นมาตามคอนเซปต์จริงๆ mm hmm. ก็ขอบคุณทั้งทีมรักละครอ,อะไรอย่างเงี้ยด้วยที่มาช่วยกันส,ร,สร้างแล้วก็เพลงทุกเพลงนอกจากที่จะมี เพลงของคุณโกกี้ไลออนแล้วก็ยังมีศิลปินท่านอื่นๆอีกเห็นพี่ติ๊กสปอยว่าเกิน5เพลงแต่ว่ามีคนแบบว่าได้มีโอกาสได้ยินของจินนี่ไปแล้วแต่ว่าวันนี้เรื่องโอกาสได้ยินของเจน่าด้วยหรือเปล่าก็รักลูกก็ต้องรักให้เท่ากันแพราว่ามีแบบแฟนคลับที่มาชมอีพีหนึ่งจะมีโอกาสได้ยินแบบน้องๆจริงๆแล้วเรายังไม่ได้ปล่อยแต่ว่าวันนี้ก็ก็พร้อมที่เจอแบบว่า ให,ให้ทุกคนได้มีโอกาสได,ได้ได้เห็นความสามารถของน้องๆไปด้วยอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆเราก็ก็คือพยายามาก,กระจายให้ให้ทุกคนได้มีโอกาสทุกคนที่ได้โชว์ความสามารถแล้วก็จริงๆแล้วเขาสองคนเก่งเขามีความสามารถรอบตัวจริงๆทั้งในเรื่องของความสามารถนะคะทุกอย่างไม่ว่าร้องเล่นเต้นรำหรือในเรื่องของภาษาสมภาษาคือ สองคนนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบในความรู้สึกของติ๊กแล้วก็ความรู้สึกของตัวละครที่ถูกถ่ายทอดออกไปด้วยค่ะอาทิตน,นี้เจนนาค่ะให้อ้อนเันแฟนหน่อยกับ e ีพีแรกของเราหน่อยซิหน่อยอาทินยังไงดี <c oughs> ก็แฟนๆทุกคนนะคะถ้าเกิด e ีพีแรกเนี่ยก็อยากให้มาดูกันเยอะๆเลยเพราะว่าหมอเปรมกับแพทเนี่ยเสิร์ฟเยอะมากจริงๆค่ะแล้วก็ทนี้ก็ อยากให้ EP แรกของพวกเราติดเทรนด์ถ้าติดเทรนด์นะคะจินนี่จะพาน้องไปเลี้ยงข้าวเยอะๆๆ,ๆๆๆแบบอร่อยสุดๆเลยค่ะหนูสัญญาแล้วค่ะจ <c oughs> <c oughs> ะน่ายังไงครับพี่สปอยมาขนาดนี้ไม่เลี้ยงหน,หนูเลี้ยงไม่ใช่พี่ไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงพี่ด้วยเลี้ยงด้วยจจน,น่าค <c oughs> ่ะคือตอนนี้จะคิดว่า EP แรกเนี่ยทุกคนก็น่าจะรับรู้มาโดยสแบบพอแบบ ได้ระดับหนึ่ง<ม>อะน,นะคะว่ามันจะมีอีพีแรกยอะไรเงี้ยเจก็พี่จจนี่ฝากอีพีแรกแล้วเจก็ฝากอีพีสองอีพีสามถึงอีพีสุดท้ายนะคะฝา<ม><ม>กติดตามเรื่องราวของซีรีส์ของพวกเราเนี่ยพี่พี่พวกเราทํามาอยากให้ทุกคนได้ติดตามว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงแล้วก็ฝากฝังว่าทุกคนจะเห็นถึงความตั้งใจของทีมของเราค่ะที่ทําออกมาทั้งพี่ติ๊กเห็นถึงแบบ ผูกกำกับตัวนักแสดงเองอะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้ทุกคนติดตามเรื่องราวค่ะแล้วก็ถ้าเกิดใครที่ดูทางแบบช่องทางสดไม่ทันอะไรเงี้ยนะคะ uh huh. ดูอันคัดได้ค่ะ uh huh. <laughs> เรามี YouTube ค่ะ d Do อสต e n t e r t a i n m e n t ค่ะซึ่งถ้าเกิดใคร สมัครพเมียมเนาะก็ไม่มีโฆษณาง่ายๆเลยแต่ว่าเราอยากเราอยากไปทานข้าวหรือเปล่าพี่เขาบอกว่าถ้าวันนี้ติดเทรนเขาจะปรับมาอะไรก็ได้ไม่ติดเทรนก็ทานได้เออแต่เราต้องติดพูดเราหนาเราต้องติดพูดเราหนาเอางั้นดีกว่าขอให้จินนี่เจน่าให้สามคำกับ EP พหนึ่งนี้หน่อยสิค่ะงานแต่งพังค่ะพังจริงค่ะโดยเขาอะไร่าเงี้ยช่วยคิดหน่อยดูคิดไม่ออกเออคิดแล้ว ออมันแน่นมากเอ่ะสุดท้ายเราคู่ฝากช่องทางการติดตามหน่อยอีกทีน yes ึ่งก็แบบออนแอร์ยังไงบ้างได้ค่ะค่ะก็ขอฝากซีรีส์ผิดรัก Poisonous Love ไว้ด้วยนะคะออนแอร์ทุกวันเสาร์ค่ะเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะคะทางช่องวัน31แล้วก็อันคัดแบบเต็มๆนะคะอีกรอบหนึ่งค่ะ YouTube n o s t a r e n t e r t a i n m e n t ค่ะค่ะรับชมได้หลัง ห้าทุ่มสิบห้าค่ะคือสดออนไปแล้วรอแป๊บหนึ่งพักข้าห้องหน้ําแล้วก็มาเปิด YouTube ได้เลยค่ะห้าทุ่มสิบห้าวันเสาร์นอนดึกได้ดนนอกได้ก็ขอบคุณขอพูดตบท้ายนิดนึงนะคะก็คืออยากให้ทุกคนลองติดตามแบบว่าจริงๆ EP แรกเนี่ยเราเริ่มต้นก็สตาร์ทด้วยความแบบสนุกแล้วแหละแต่ว่าถ้าเราดูไปเรื่อยๆแค่ไม่เกิน EP สองีก EP สามทุกคนก็จะ แปลว่าเราจะฮอปจะยืนทันทีเลยใช่ไหมคะใช่แน่นอนค่ะแล้วทุกคนออบแม่ออบเหวะทุกคนจะไม่ใช่กบนะแน่นอนค่ะทุก EP มีอะไรให้ให้รู้สึกว่าได้ติดตามแล้วได้รู้จักเขาสองคนแพทแล้วก็หมอเปรมได้มากขึ้นด้วยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวอินเสิร์ตกันนะคะเอาวิดีโอแบบจากทางนี้ไปก่อนค่ะ ขั้นไหล่เงในใบค่ะ